แลกบัตรแป๊บนึงไม่รู้ว่ามันทรุดได้ยังไง
เนี่ยสระเอียงอยู่หน่อยหนึ่งฮะเอียงเอียงเลยอ่ะผมงงมากเนี่ยเจาะนะ
สวัสดีครับผมอาทิตย์จาก HOME PILE ครับ วันนี้เราจะเข้าไปตรวจแนะนำไซต์งานให้กับลูกค้านะครับ ไซต์งานจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หมู่บ้านกันเลยนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาทิตย์เนี่ยที่จะแก้สระตัวเนี้ย
ครับ
เนี่ยสระเอียงอยู่หน่อยหนึ่งฮะเอียงเอียงเลยอ่ะผมงงมากเนี่ยเจาะนะ
เข็มเจาะไม่น่าเนาะ
ก็งงเนี่ยคือมันงงมากว่ามันทรุดได้ไงเนี่ย
มันเอียงเยอะด้วยมันไม่ใช่เอียงน้อย
ตอนนั้นตำแหน่งยังไงครับ
เนี่ยตำแหน่งอยู่ตามนี้เลยครับของพี่ในเสริมเหล็กหมดเลยระหว่างหัวเข็มทั้งหมดอ่ะ
ครับ
เป็นเหล็ก24เส้นด้วยนะเป็นคานฝั่งในตัวตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยเจอของเฮียแกเจ้าแรก
ไม่น่านะ
นี่ผมนี่ก็งงอ่ะคือไม่รู้สาเหตุด้วยว่ามันเคลื่อนตัวได้ยังไง
น้ำหนักน้ำเท่าไหร่ครับคำนวณแล้ว
ที่จำได้ประมาณ60มั้ง60คิว
60
60ตันไม่รวมโครงสร้าง
ครับเราจะยกหรือเราแค่หยุดมัน ถ้ากรณีถ้ามาดูแล้วถ้าเป็นลักษณะนี้เราไม่สามารถยกได้เพราะมันจะติดเรื่องเสาเข็มเดิมครับเราก็จะได้แค่หยุด
ถูก
ใช่ครับครับ
คือหยุดให้มันสุด
ครับ
ส่วนข้างบนเรามาแต่งใหม่
ครับ
ปรับใหม่
ซึ่งมันจะง่ายกว่า
ง่ายกว่าเพราะว่า
แล้วก็
จริงๆประมาณ5 เซน
สระมันไม่ลิก
ใช่
สระมันไม่ได้ดีไง
ใช่ครับ
เออ
ถ้าสระลีกเราเข้าใจเพราะจริงๆตอนนี้คือมันไม่ทรุดเราให้เขาหยุดแค่นี้คือเฮีย
ซึ่ง ใช่
ครับครับ
เขากลัวพี่ผมบอกว่าก็คือที่เรามาทำเพิ่มตอนนี้เพราะว่าเพื่อที่การหยุดเขา
เรายังเคลียร์ตอนนี้ได้อยู่เรายังทำตอนนี้ได้
ใช่
ใช่ไม่ให้ทรุดตัวไปมากกว่านี้เพราะว่ามันไม่ลีกนี่อยู่ประมาณ2
อยู่ใช่ครับ ใช่ครับ
ปีกว่าแล้ว
ช่องนี้จริงๆผมกล่าวว่าช่องนี้นะครับ
เออช่วงนี้ก็น่าจะพอกว้าง
ใช่นะ
ของเขาไม่ใหญ่ตัวแค่นี้เอง
เท่าไหร่เครื่องคุณอ่ะ
ตัวเล็กก็มี
เหลือเฟือ
ตัวไฟฟ้าเดี๋ยวเอาไฟฟ้าเข้าอะไรแต่ไฟฟ้ามันจะทำงานช้า
อืม หรือไม่ผมมีแฮนด์ลิฟต์
อ๋อไอตัวแท็กยางผมมีอยู่แล้วครับค่อยๆเดินมา
เออ
ไม่รู้ว่ามันทรุดได้ยังไงสำหรับไซต์งานนี้นะครับหมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์นะครับ ก็เข้ามาสำรวจไซต์งานที่เป็น สระว่ายน้ำนะครับทางผู้รับเหมาเนี่ยได้ทำการสร้างสระว่ายน้ำให้โดยใช้เสาเข็มเจาะเป็นฐานรากนะครับปัญหามันคือฝั่งหนึ่งเนี่ย เกิดการทรุดนะครับต่างระดับประมาณสัก 5-7 เซนในส่วนของการทรุดเนี่ยไม่มี การลีกของสระนะครับก็เลยประเมินว่า น่าจะเกิดจากเสาเข็มทรุดตัวนะครับจำนวน1ต้นนะครับเพราะว่าเอียงในระดับองศา ไปทางเสาเข็มนะครับแต่เพียงแต่ว่า โครงสร้างของสระว่ายน้ำเนี่ยมันมีความหนาค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยยังไม่ถึงจุดที่ตัวสระ leak นะครับ ตอนนี้ก็เลย จะทำการแก้ไขนะครับ โดยการหยุดทรุดนะครับ ก็คือทางผู้รับเหมา จะลงไปเจาะ หลุมเสาเข็มเพื่อจะทำการลงเสาเข็มนะครับ แล้วก็ทำตัวฐานรากเพื่อ support ตัวสระนะครับ การทำงานของไซต์งานนี้ก็คือ ใช้เสาเข็มไมโครไพล์ลงไปตอกในสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งมีความลึกอยู่ประมาณ1.40 เมตรสามารถทำได้ครับ ยากนิดนึงแต่ทำได้ นะครับ ที่เหลือ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตอนที่เข้ามาทำการติดตั้ง เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอมาให้ชมกันแน่นอนครับสำหรับท่านที่สนใจ เรื่องงานต่อเติมงานเสาเข็มไมโครไพล์นะครับฝากติดตาม กดแชร์กดไลค์นะครับเพจ Facebook Micropile HOME Pile by อาทิตย์นะครับ แล้วก็ Channel YouTube นะครับ HOME Pile Engineering เสาเข็มไมโครไพล์ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ คลิปสนุกๆของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ